ท่านผู้ชมเพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างใน Facebook และ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าพลอยมาหลายสิบปีนะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือพระพุทธปางเชียงแสนสิงห์สองที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ สีชมพูเข้มนะครับ หน้าตักกว้าง 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ฐานหยกหนักร่วมกิโลหยกขาวนะครับ น้ำหนักองค์นี้ 1,553 กะรัตเท่ากับ3ขีดเศษๆนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธนะครับ ปางเชียงแสนสิงห์สองที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะก่อนจะแกะได้องค์เช่นนี้นะครับ หน้าตัก 3 นิ้วนี้นะครับ ก้อนพลอยธรรมชาตินะครับ สีสวยเช่นนี้หนักไม่ต่ำกว่า 3 กิโลเดี๋ยวนี้หาไม่มีนะครับ ผมดีโชคดีนะครับ ที่ซื้อมาได้แล้วได้แกะเป็นองค์จำลองสามพระเจ้า พระพุทธปางเชียงแสนสิงห์สององค์นี้นะครับ สวยงามมากนะครับ แกะจากช่างฝีมือดีแนวระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถูกใจนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบดูพระปางต่างๆ ที่แกะด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์แพงๆนะครับ ราชาแห่งพลอย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับ อลังการมากนะครับ ไปดูเล่นคลายเครียดเป็นบุญตานะครับพ่อผมมีถึง 37 องค์นะครับ เมื่อถาม Google นะครับ ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอลังการมากไม่มีที่ไหน ในโพสต์ YouTube จะเยอะเท่าผมในโลกนี้นะครับ ที่ถาม Google ไปเฉพาะพระปางต่างๆ แกะด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ถึง 37 องค์นะครับ แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลก 2 ก้อนรวมหมด 39 รายการ และข้อสำคัญใน YouTube ผมนี่นะครับ ถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 700 คลิปขึ้นไปยังมีพลอยเพยต่างๆ แล้วก็ยังมีผ้าเก่าโบราณแกะด้วยหยกสีขาวสีเขียวสีเหลืองทองนะครับ ประดับพลอยต่างๆนะครับ บางองค์หนักเป็น100 โลนะครับ ไปติดตามชมเล่นคลายเครียดไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายความละเอียดให้ท่านผู้ชมนะครับ ว่าพระพุทธองค์นี้นะครับ เป็นพระพุทธปางเชียงแสนสิงห์สามที่แกะจากพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่เนื้อพลอยโปร่งใสพิเศษอีกนะครับ ซึ่งจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่นะครับเรียนผู้ชมนะครับ สีชมพูเข้มนะครับ มีนะครับมีเหลือบสตาร์สวยนะครับ และความพิเศษสุดของพระพุทธปางเชียงแสนสิงห์สององค์นี้นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ เนื้อพลอยท่านนะครับโปร่งใสนะครับ ทั่วทั้งองค์นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ นี่ผมถ่ายกับอากาศนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับชัดเจนนะครับ สวยงามมากนะครับ ความพิเศษนี่นะครับ นักเรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชม ที่มาชมคลิปวิดีโอพระพุธปางเชียงแสน สิงห์สองของผมองค์นี้นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับของประเทศโมซัมบิกถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อย่าลืมนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ผมถ่ายไว้นะครับไม่ต่ำกว่า700 คลิปนะครับ แล้วท่านผู้ชมที่ไปติดตามชมที่ YouTube ผมนะครับ ท่านรู้จักมหาเศรษฐีนะครับ ช่วยติดต่อให้ผมนะครับภาพต่างๆเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกของผมที่เรียนท่านผู้ชมนะครับ มีถึง 37 องค์นะครับ แต่ละองค์นะครับ ราคาประเมินค่าไม่ได้นะครับ เพราะใหญ่ที่สุดในโลกอย่างน้อยนะครับ50 กว่าล้านถึงเป็น100 ล้านนะครับ บางชุดนะครับ 3,000 กว่าล้านนะครับ ผมให้ 3% ท่านติดต่อสำเร็จท่านก็ได้เงินมหาศาลแล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จนะครับ ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับ เพราะผมเป็นเจ้าศรัทธาสร้างโบสถ์อยู่ มีมหาเศรษฐีมาเชิญองค์ใดองค์หนึ่งใน 37 องค์นะครับ ผมนำเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผม แล้วก็ได้เงินใช้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ท่านผู้ชมดูนะครับ <laughs> ว่าองค์นี้นะครับ เนื้อพลอยวิเศษนะครับ สวยงามนะครับ หาไม่มีอีกแล้วครับ ในโลกนี้ อดีตผมโชคดีซื้อก้อนพลอยธรรมชาติมาได้ เดี๋ยวนี้หาไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ ผมจะใช้ไฟฉายธรรมดาส่องนะครับ เห็นไหมครับพักๆสว่างไสวทั่วทั้งองค์นะครับ นี่แหละครับ ไม่ใช่ว่า องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เนื้อก็สวยที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งจะหาก้อนพลอยธรรมชาติเนื้อโปร่งเช่นนี้ไม่มีนะครับ ที่เขาโปร่งใสเช่นนี้เพราะแกะจากพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่มีชื่อเสียง เกี่ยวก้อนพลอยก้อนเป็นกิโลก็เนื้อพลอยโปร่งใสประเทศอื่นอีกหลายสิบประเทศนะครับ หนักขีดเดียวก็ทึบตันแล้วนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ความพิเศษขององค์นี้นะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสทั่วทั้งองค์นะครับ